สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้เลยด้านหลังเก่งนะคะ สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ รุ่น Wildtrak ค่ะ ตัวนี้เป็นขับ สอง นะคะ แบบมี Roller Shutter ด้วยนะคะ สีส้มค่ะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะกำลังแรงม้าตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะกำลังแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ แรงบิดนะคะ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาชมนะคะว่าสุดหล่อคันนี้ค่ะรุ่นปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากที่บนฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสกูปค่ะ ทรงเตี้ยนะคะ มาในสี two-tone นะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาเป็นครอบไฟหน้านะคะ ครอบไฟหน้าตัวนี้นะคะ ก็ทำให้ดวงไฟของเรานะคะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น สวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ ปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ก็นี่เลย เจ้ากระจังหน้านะคะ สีดำเงา ตัดด้วยตรงจมูกนะคะ เป็น signature ของเขาเลย เป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ตัวครอบไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้าก็เป็นสีดำเงาทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ และที่เก่งเพิ่มเติมให้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นซุ้มล้อนะคะ จากทางฟอร์ดนะคะ แท้เลย ดูได้จากที่หมุดเลยค่ะ หมุดสีเงินนะคะ ปั๊มด้วยโลโก้ฟอร์ดแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย เป็นขนาด หก นิ้วนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ เป็นล้อค่ะ ล้อตัวนี้ก็มาจากโรงงานนะคะ หล่อมาจากโรงงานเลย เป็นแม็กนะคะ สีดำเงาแบบนี้ค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ล้อและยางนะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเพื่อสมรรถนะในการขับขี่นะคะ และต้องการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวครอบแก้มค่ะ ครอบกระจกมองข้างรวมถึงมือจับนะคะ เป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ที่เก่งเพิ่มเติมให้เป็นเบ้ารองมือเปิดค่ะ ที่มาในสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนของราวหลังคาตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ที่เพิ่มเติมจะเป็นกันศาสตร์ค่ะ ตัวนี้นะคะ เข้ารูปสีชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลย ความเข้มของฟิล์มนะคะ คันนี้เก่งติดบานหน้า หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเป็น แปดสิบ นะคะ ครอบฝาถังน้ำมัน อ่า ตัวนี้ใช้งานบ่อยก็จะเหมาะมากๆเลย ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะติดเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ sport bar ค่ะ sport bar ตัวนี้ก็เป็นมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวสี sport bar จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีส้มค่ะ ด้านท้ายกระบะนะคะ ที่เก่งเพิ่มเติมเป็นครอบค่ะ ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงตัวนี้ด้วยค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ท้ายกระบะทรงปลายดาบนะคะ ทรงยอดฮิตเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่เก่งบอกเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนิดนึงเก่งลืมบอกครีบฉลามนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มมิตินะคะ ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ลูกค้า request มาต้องการเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยที่เก่งบอกนะคะ เป็นแบบ roller shutter นะคะ ตัวนี้นะคะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดได้ทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันนะคะ ที่แรกเดี๋ยวเก่งจะเปิดด้วยรีโมทนะคะ กด สอง ครั้ง อ่า แบบนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย แล้วก็นี่ด้วยนะคะ ฝาท้ายนะคะของรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักที่เบานะคะ แล้วก็เอ่อตัวนี้อย่างที่เก่งบอกเปิดได้ สาม ที่นะคะ พี่ๆค่ะรีโมทไปแล้วเนาะ แล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะ ก็คือสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มนะคะ สามารถปิดแมนนวลก็ได้ แบบนี้เลย โอ้ย เก่งปิดไม่สนิท อึ๊บ โอเค ไปเลย ไปต่อเลยนะคะ ให้ดูรอบคันอีกทีหนึ่ง และอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะควบคุมได้ภายในรถด้วยนะคะ ห้องโดยสาร เก่งพามาดูนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ Wildtrak ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสีดำตัดโดยด้ายสีส้ม เบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยหนังลายไหมสีส้มแบบนี้เลยค่ะ ปักตรงมีปั๊มคำว่า Wildtrak ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ระบบนะคะในส่วนของตัวเบาะคนขับนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ หก ทิศทางด้วยกันค่ะ ถุงลมนิรภัยจะมีทั้งหมด หก ใบนะคะ รอบคันเลยพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้าเช่นกันค่ะ แล้วก็ระบบนะคะ ตรงนี้เป็นข้อมูลการใช้งานตัวรถนะคะ แล้วก็จะเป็นพวก Cruise Control นะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายค่ะ เป็นปุ่มควบคุมนะคะ Multi Function ในส่วนของหน้าจอทางด้านนู้นนะคะ หน้าจอตัวนี้ค่ะ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ พี่ๆ เอ่อ เป็นเมนูภาษาไทยมาพร้อมกับระบบ Sync สามนะคะ เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆ มีระบบนะคะนำทาง แล้วก็โทรช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้ด้วยนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้า เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนรวมถึงไฟด้านหน้าด้วยนะคะ จะเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ เกียร์ค่ะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ สิบ speed ด้วยกันนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะพี่ๆนะคะ สามารถกดเครื่องหมายตรงบวกลบบริเวณหัวเกียร์ได้ด้วยนะคะ เพื่อเหมือนแบบว่าอยากได้ feeling นะคะ เป็นเหมือนแบบอยากขับเกียร์ธรรมดานะคะ ก็สามารถกดบวกลบตัวนี้ได้เลยนะคะ ให้ feeling พอๆกันเลยค่ะ เหมือนขับเกียร์ธรรมดาเลย แล้วก็ scuff plate ลืมลืมลืม <laughs> อ่ะ scuff plate ตัวนี้เก่งเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย ก็ถ้ายังไงสนใจนะคะ Ford Ranger หรือ Ford Everest นะคะ พี่ๆสามารถนะคะ ทักทายมาหาเก่งได้เลยนะคะ ไลน์หรือโทรก็ได้นะคะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากด้วยมีเจ้าหน้าที่บริการถึงที่ค่ะ ฝากช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ไว้ด้วยนะคะ และทางเพจ Promotion Ford ค่ะ ฝากช่วยกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอนำเจ้าสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย